สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้บ่าวอีสานบ้านนาจะพามาชม นี่ครับการ ติดตั้งนะครับผม นี่ครับกล้องหน้าหลังสำหรับรถยนต์นะครับผมเนื่องจาก บ่าวอีสานบ้านนาเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับผมเนาะซึ่งเหตุการณ์บ่คาดคิดคือ มีลุงคนหนึงครับผมย้อนศรมาชนรถผม แล้วก็ตำรวจเพิ่นก็ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหม เพิ่นผมขับรถมานะครับผมเนาะตั้งหลายปีแล้วก็บ่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสักทีนะครับผมเนาะ เนื่องด้วยเราชะล่าใจหรือว่า เราขับรถก็บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นจักทีนะครับผมทุกท่าน ก็บ่เคยติดกล้องบอกยอมรับตรงๆเลยนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยปัจจุบันนี้ราคากล้องก็สามารถที่จะ จับต้องได้ครับผมราคาบ่ค่อยแพงแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกท่านนั้นที่ยังไม่มีกล้องติดหน้าหลังครับผมเนาะ สั่งจาก แอปต่างๆนะผมเนาะมาติดได้เลยนะผมก่อนอื่นเราก็ นี่ครับ อันนี้คือฟังก์ชันต่างๆนะผมแล้วแต่ความเหมาะสมที่เราจะไปเลือกเอานะครับผมแต่ละยี่ห้อก็บ่คือกันนะครับผม ทุกวันนี้มีราคาที่หลากหลายครับผมทุกท่านหลักร้อย ครับผมเนาะหลักร้อยหลักพันนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับผมเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้เบิ่งครับผมว่าข้างในจะมีอย่างเบิ่งไปเลยครับผม นี่ครับคือกล่องข้างในเพิ่นเด้อครับผมนี่ ข้างในแกะออกมาก็จะเป็นกระจกครับผมเนาะ นี่ครับ กระจกแล้วก็จะมีอุปกรณ์ข้างในครับผมเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งเองนะครับผมวันนี้ เนื่องจากช่างเพิ่นว่า ติดตั้งง่ายครับผมเนาะก็เลยให้ติดตั้งเองเลยนะครับผมเนาะจะลองเบิ่งเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับก็จะมีสายแถมมาให้แบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับผม นี่ครับ ก็ เดี๋ยวไปติดเบิ่งครับผมไปลุ้นกันเบิ่งว่าจะ ติดใดบ่อันนี้จะเป็นตัวรัดนะครับผมเนาะ กระจก มองหลังนะครับผม เดี๋ยว ไปติดตั้งกันเลยนะครับ นี่ครับก่อนอื่นที่เราจะไปติดตั้งมาชมเบิ่ง นี่ครับรอยบาดแผลนะครับผม นี่ พอดี มีลุงคนนึงเพิ่นย้อนศรมานะครับผมแล้วก็เพิ่นชนเขาตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ย้อนศรมาเสร็จปุ๊บผมลบให้ปุ๊บ เพิ่นก็หักรถครับผมเนาะ มาชนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ถลายนะครับผมทุกท่าน นี่ ชนกระจกตัวนี้แตกนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนไว้แล้วครับผมเมื่อวานนี้ครับผม นี่แล้วก็ ตรงแคปนะครับผมเนาะตรงแคปตรงนี้ก็แตกนะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยครับผม ทีนี้คือขั้นตอนการ ติดตั้งกล้องนะครับผมนี่ก็ถลายมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นรอยถลอก ดีคนบุเป็นอย่างอะไรนะครับผมทุกท่าน แล้วก็ ที่ ผู้โดยสารมากับครอบครัวปลอดภัยครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งกล้องเลยนะครับผม นี่ครับก่อนอื่นอันดับแรกเราก็ ใส่สายยางตัวนี้นะครับผมรัด นี่ครับ อันนี้ผมจะบอกใน เชิงคนที่ทำใหม่นะผมทุกท่าน ที่เราบ่สามารถที่จะหาช่างติดตั้งได้นะครับผมเราก็ติดตั้งเองเลยนะครับผม นี่ครับ เรารัดสายยางเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อย ไปครอบกับกระจกอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับมันจะมีสายยางนะครับผมทุกท่านนี่ครับรัดตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนนี้บ่ยุ่งยากปานใดครับผมแต่ว่าตอนเดินสายไฟนะครับผมจะมาแนะนำอีกทีนึงครับ ไปเดินสายไฟเสียบไฟกันเลยครับผม นี่ครับตรงบริเวณข้างบนนี่เขาจะมีรูนะครับผมเพื่อให้เสียบ แล้วแต่บางรุ่นนะครับผมเนาะคล้ายๆกันแหละครับผมเนาะ นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่นี่มาถึงขั้นตอนการเก็บสายไฟเราก็จะเข้าตามร่องนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาสายไฟยัดเข้าแล้วก็ค่อยมาบอกรายละเอียดอีกทีนึงครับผม นี่ครับตรงบริเวณร่องตรงนี้นะครับผมเรางัดออกนะครับผมแล้วก็ยัดสายไฟเข้าไปเลยครับผม นี่ มันจะงัดออกง่ายอยู่ครับผมเนาะ นี่ ครับเราก็ไล่ไปเลยนะครับผมทุกท่านนี่ เอาสายไฟเข้าร่องเลยนะครับผม อันนี้คือ ขนาดเป็นคนมือใหม่บ่เคยเฮ็ดทุกทีนะครับผมก็ทำได้นะครับผม นี่เก็บเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับเก็บเข้าไปในร่องเลยครับผมเพื่อเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบนะครับผม ครับพอเราไล่สายไฟมาถึงตรงนี้นะครับผม เราก็เสียบเข้าตรงที่จุดบุหรี่นะครับผมรุ่นของผมเป็นรุ่นปิกอัพนะครับผมเนาะก็จะมี ตรงบริเวณข้างหน้านี่ครับผมเนาะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เช็คสายไฟเก็บให้เป็นระเบียบนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ไป ติดตั้งกล้องหลังกันครับผม นี่ครับส่วนกล้องหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ มีแจ็คครับผมเนาะแล้วก็เสียบไปตามรูมันจะมีรูแยกกันอยู่นะครับผม นี่ครับ เสียบไปเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะเดินสายไฟไปด้วยกันเลยครับผมเนื่องจากจะบุเกะกะนะครับผม เพื่อความเป็นระเบียบนะครับผมนี่ ไล่ไปพร้อมกันเลยครับผมเข้าร่องตรงนี้นะครับผม มันจะมีร่องแบบเอามืองัดออกแบบง่ายๆครับผมไม่ต้องมีอุปกรณ์อย่างช่วยก็ได้ครับผม ครับ ส่วนกล้องหลังผมก็จะติดแบบหมุนน็อตใส่เลยครับผมทุกท่าน เพื่อ ไม่ให้หลุดง่ายแต่ถ้าท่านใด ใช้กาวสองหน้าก็ได้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมเบื้องข้างหน้านะครับ นะครับพอข้างหน้าก็จะเป็นบันทึกแบบนี้เลยครับผมเราใส่ memory card เข้าไปก็จะบันทึก ทันทีเลยครับผมเนาะ นี่ครับสำหรับการติดตั้งกล้อง หน้ารถกับประมาณนี้แหละครับผมเนาะทุกท่าน มันเป็นอย่างที่บ่ค่อยยุ่งยากปานใดนะครับผมทุกวันนี้เขาเซตระบบมาแบบให้ง่ายแล้วนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจติดก็ ลองไปหา สั่งเบิ่งครับผมเนาะในแอปต่างๆนะครับซึ่งมีมากมายก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ